มันก็ถามว่า it's hot like onion นะหัวหอมหอมใหญ่อ่ะอาตมาบอก no it's not hot like that กลัวฝรั่งจะถามไปเรื่อยก็เลยเอาพริกยื่นให้เลย เออพอได้พริกเป็นไงโยม ฝรั่งมันอยากรู้คำตอบ
กิน
อ้าปากใส่ปุ๊บเคี้ยวสามทีเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอครบครั้งที่สามเป็นไงอ้าปากเลยทำ แล้วฝรั่งพูดว่าไง โอ้ it's hot like this แปลว่าอะไรอ๋อมันร้อนอย่างนี้เอง
ร้อนอย่างนี้
ฝรั่งจะถามอาตมาอีกไหม
ไม่ถามแล้ว
ไม่ถามแล้วเพราะอะไร
ก็ได้ลองจริง
เพราะว่าเกิดปัญญาแล้ว นั่นแหละเขาเรียกตัว wisdom มันเกิดแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นผู้ได้ชื่อว่าไม่ถามใครว่าอะไรเป็นอะไรเพราะพระองค์ มีประสบการณ์และมีปัญญาแล้วเพราะไม่ต้องถามอีกแล้วพระองค์รู้หมดแล้วเพราะผ่านประสบการณ์มาแล้วไม่ใช่เป็นแค่ความรู้ พราหมณ์ไปถามพระเจ้าว่า พระองค์มีหลักการยังไงในการที่จะสอนธรรมะ พระเจ้าบอกว่าเราไม่มีหลักการแต่เรามีประสบการณ์ นั่นคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านไม่ถามใครอีกแล้ว เพราะท่านผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วท่านทดสอบไปหลายอย่างสารพัดเลย จนกระทั่งรู้ว่า ทางนี้ไม่ควรไปทางนี้ก็ไม่ควรไปทางนี้ควรไปนั่นคือทางสายกลางพระท่านก็ทรงตรัสเรื่องมรรคแปดนั่นคือตัวปฏิบัติ เขาเรียกเป็นอาทิพรหมจรรย์ของการปฏิบัติที่ถูกต้องเริ่มตั้งแต่ สัมมาทิฏฐิแปลว่า เห็นถูกเห็นถูกแปลว่าเห็นว่าทุกข์ก็คือทุกข์เห็นไหมทุกข์ก็คือการที่จิตใจของเราไม่สงบ รับอารมณ์บวกหรือลบทั้งคู่จิตหวั่นไหวนั่นคือทุกข์ เห็นไหมโยมเราเคยหลงว่าเวลาไปทางลบเป็นทุกข์ไปทางบวกเป็นสุขนี่คือมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเพราะต้องเห็นให้ถูกว่า ดีใจก็เป็นทุกข์เสียใจก็เป็นทุกข์แต่ใจดีที่ไม่มีทั้งดีใจทั้งเสียใจเป็นใจที่สงบสะอาดปลอดโปร่งนั่นคือ สัมมาทิฏฐิ นั่นคือเห็นถูกแล้วเพราะเราจึงต้องรักษาใจของเราไม่ให้รับอารมณ์เข้ามาทำให้มันหวั่นไหว การที่จิตหวั่นไหวปั๊บเกิดอารมณ์แล้วชีวิตเราก็จะขาดเหตุขาดผลขาดปัญญาเพราะมนุษย์จะต้องดำเนินชีวิตด้วยปัญญาไม่ใช่ดำเนินชีวิตด้วยอารมณ์ ถ้าทำด้วยอารมณ์แล้วเราก็จะเกิดความเสียหาย คนที่ไป โรงพยาบาลเต็มไปหมดนั้นเพราะว่าไม่ได้ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต แต่เรื่องกินเรื่องอยู่ไม่ได้ใช้ปัญญาหรือไม่มีปัญญาไม่มีความรู้อย่างเช่นอย่างที่อาตมายกตัวอย่างเรื่องน้ำตาลเพียงเรื่องเดียวก็เป็นเรื่องใหญ่แล้ว นโยมไปดูสิเราเสียเงินเสียทองปีๆหนึ่งค่าอยู่ค่ายาเสียค่ารักษาพยาบาล มากมายมหาศาลนี่ถ้าคนได้รับการศึกษาและปฏิบัติถูกคนก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมโยม เนี่ยมันโยมมาสวนโมกนี่ถ้าโยมใจเกลี้ยงแล้วรู้วิธีการรักษาใจไม่ให้เศร้าหมองได้แล้วต่อไปโยมก็ไม่ต้องมาที่นี่อีกเพราะโยมอยู่ที่ไหนก็ เป็นสวนโมกหมดทุกที่เลย เห็นไหมโยมมันไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางโยมไปที่ไหนก็มีสวนโมกไปทุกหนทุกแห่งนะ อ่านั่นคืออันที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิอันที่สองสัมมาสังกัปโปแปลว่าการคิดหรือดำริชอบดำริถูกคิดถูกคิดถูกคือคิดยังไง มีสามเรื่อง หนึ่ง คิดออกจากกาม ไม่ใช่คิดเข้าไปหากาม กามก็คืออารมณ์อารมณ์ทางจิตที่มันอยากได้ใคร่ติด นะกามไม่ใช่แปลว่าเรื่องเพศหญิงชายอย่างเดียวนะมันแปลว่าอยากได้ใคร่ติดอาตมาถามว่าชายกับชายมีได้ไหมเรื่องกาม อ่าได้ใช่ไหมเขาเรียก homosexual หญิงกับหญิงมีได้ไหม มีได้เขาเรียกเลสเบี้ยนอ่าเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวมีได้ไหม ได้ไม่ได้โยม อ่าทำไมจะไม่ได้เพราะจิตมันคิดขึ้นมาปั๊บนี่เห็นไหมจิตมันปรุงแต่งขึ้นมานะผู้ชายก็เรียก masturbation นะเกิดเรื่องแล้วเห็นไหม ผู้หญิงก็เขาเรียกอะไรนะตกเบ็ดตกอะไรไม่รู้มันมีภาษาที่เขาเรียกกันอยู่นั่นเกิดอารมณ์แล้ว โยมเห็นไหมนั่นคือเกิดอารมณ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นกามมาจากจิตดำริคิด มีพราหมณ์ไปถามพระเจ้าว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นกามารมณ์ใช่ไหม พระเจ้าบอกว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติใช่ไหมโยมมันจะเป็นกามารมณ์ต่อเมื่อจิตจิตจิตเราดำริคิด อ่า
ฟังหลับเลยนะเนี่ย
จิตเราดำริคิดอ่า
ฟังหลับของคุณ
อ่าเห็นไหมโยม ถ้าจิตมันไม่คิดมันก็ไม่เป็นอ่ะ มีมาอยู่ที่จิตหมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นจึงให้ดำริออกจาก กามแปลว่าอย่าดำริไปหากาม อันนี้เราต้องฝึกจิตอ่ะที่จะไม่ไปหลงไหลอารมณ์ฝ่ายบวกฝ่ายเพลิดเพลินฝ่ายอร่อยอร่อยที่มันเข้ามากระตุ้นระบบประสาทเราทั้งหมดอ่ะทั้งหมดเลยที่มันเกิดมาจากการกระตุ้นระบบประสาททั้งนั้นเลยโยมไปดู อ่า นี่พูดเรื่องพื้นๆนะเด็กๆเดี๋ยวนี้มันรู้หมดแล้ว โยมรู้จักคำว่า orgasm ไหม orgasm เออนั่นคือสุดยอดแต่สุดยอดของอ่านั่นสุดยอดนะถามว่าสุดยอดเมื่อไหร่ สุดยอดเมื่อมันได้ทำหน้าที่ในธรรมชาติแล้วคือฉีดน้ำเชื้อของตัวสัตว์ตัวผู้เพื่อได้ทำผสมพันธุ์เป็นนกลไกของธรรมชาตินี่เราก็ต้องเข้าใจความจริงอันนี้ทีนี้เราต้องฉลาดไม่ตกเป็นทาสมันเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ถ้าจะทำเราต้องทำอย่างรู้เท่าทันอย่างนี้โยมถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเราไม่ตกเป็นทาสเพราะเรื่องเหล่านี้ก็จะไม่มีเรื่องยุ่งอ่ะถ้าจิตไม่ดำริเข้าไปหากามเห็นไหมโยมนะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปเกี่ยวข้องกามก็เกี่ยวข้องอย่างชาญฉลาดนะไม่ใช้อารมณ์ในเรื่องของกามเพราะฉะนั้นการผิดลูกผิดเมียกันมีกิ๊กไม่ได้เที่ยววิ่งวุ่นวายเลยไม่มีเลยสังคมนี้จะสงบสุขมีแต่ความรื่นรมนะอ้าวต่อไปให้ดำริออกจากการไม่พยาบาท ใช่ไหมโยมไม่พยาบาททีนี้กามเป็นความใคร่ถ้าเราอยากได้ขึ้นมาคนอื่นก็อยากได้ก็เกิดการแย่งชิงเพราะฉะนั้น พยาบาทก็มาจากเรื่องของกามเป็นพื้นฐานแล้วเพราะคนที่ดำริเข้าไปหากามก็จะมีพยาบาทตามมาด้วยเพราะพอไม่ได้อย่างใจปั๊บก็เป็นไงโยมก็ขัดเคืองใจนั่นแหละคือความพยาบาทความอาฆาตแค้นเห็นไหมมันมาหมดเลยเพราะตัวแรกก็ส่งผลตัวที่สองตัวที่สามก็คือการไม่เบียดเบียนกัน เห็นไหม มันมาหมดเลยถ้าเราไม่ดำริไปหากามการเบียดเบียนก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเพราะฉะนั้นพระเวลาเข้ามาบวชสิ่งแรกต้องทำก่อนก็คือเนกขัมมะ เนกขัมมะแปลว่าดำริออกจากกาม เอ่อทำยังไงพระ สิ่งแรกออกจากบ้านเรือนก่อน เห็นไหมถอนออกมาเลยออกจากบ้านเรือนเหมือนกับไม้ที่สด อ่ามันแช่อยู่ในน้ำมันก็ยังสดอยู่นานนะเพราะฉะนั้นทำยังไงต้องดึงขึ้นจากน้ำ ออกจากน้ำมาวางไว้บนบก วางบนบกแล้วมันก็ยังสดอยู่อีกอ่ะมันต้องทำที่มันสดนั้นให้มันแห้งอีกเข้ามาบวชแล้วต้องทำไม ต้องปฏิบัติต่ออีกในการที่จะทำให้กามมันแห้งไปจากจิตใจที่ต้องละกามไม่ได้นะนี่คือดำริชอบนี่ประมาณที่สามเรื่องอะไรโยมเรื่องใหญ่เลย สัมมาวาจาใช่ไหมโยมนี่ถ้าอันแรกถูกอันที่สองถูกอันที่สามมันก็ถูกด้วยสัมมาวาจาคือเรื่องอะไรโยม หนึ่ง ไม่พูดเท็จ ตอนนี้คนพูดเท็จเยอะไหม เออ เห็นไหมแต่บางทีมันมีการพูดเท็จแบบโกหกสีขาวโยมเคยได้ยินไหมไว้ลาย
ครับ
หมายความว่าถ้าพูดแล้วได้ประโยชน์โกหกก็ยอมอย่างนี้ไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกแล้วการพูดมีสองอย่างหนึ่ง ต้อง
วาจา
เป็นเรื่องจริงสองต้องมีประโยชน์นะและต่อไปก็จะตามมาด้วยพูดด้วยจิตมีเมตตานะพูดไพเราะพูดเหมาะการพูดแล้วเกิดความสมานสามัคคีไม่ทำให้เกิดการแตกแยกเห็นไหมนี่คือการพูดจาเพราะฉะนั้นจึงห้ามในวจีทุจริตสี่มีอะไรบ้างโยม วจีทุจริต พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเห็นไหมเดี๋ยวนี้พูดมากเกินไปก็กลายเป็นเพ้อเจ้ออ่าเห็นไหมโยมนะ ที่อาตมาพูดกับโยมนี่ไม่ใช่เพ้อเจ้อนะ อ่าถ้าพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะและเป็นเรื่องจริง นะนั่นคือเรื่องของการพูดจาเป็นเรื่องใหญ่เลยโยมนะถึงกับนักกวีต่างๆไปพูดถึงเรื่องไร้ปาก เป็น เอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราเห็นไหม อ่า เพราะเรื่องของปากนี่สำคัญมากๆเลยมันหุบอยู่แต่เวลาเปิดนี่ต้อง มีสติและระวังพูดจาให้ดีอย่าพูดเพื่อเป็นหอกเป็นดาบไปทิ่มแทงใครเข้า นะพูดเพื่อสร้างอะไรโยม สร้างมิตรอย่าไปสร้างศัตรูนะอยู่นิ่งๆดีกว่าที่เราจะเพิ่มศัตรูขึ้นมาจริงไหมโยมนะนี่การพูดจาพูดในเพราะๆดีกว่านะนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยตอนนี้หนังสือพิมพ์พูดเท็จไหม เท็จ
มีบ้าง
ทีวีพูดเท็จไหม
อืม
อ่าในเฟซในเฟซมันกลายเป็นเฟกเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะแล้วตอนนี้การเลือกตั้งผู้แทนที่ออกมาพูดโยมไปดูเถอะ นะอาตมาไปเห็นปุ๊บปิดเลยไม่ฟังแล้ว เพราะฟังแล้วมันเป็นไงไม่สะอาดหู นะเหมือนกับพวกลิงต้องวิ่งไปล้างหู <laughs> นี่มันไม่ไหวนะนั่นคือการพูดจาประมาณที่สามก็เรียกว่าสัมมากัมมันโตแปลว่าทำการงานถูกต้อง การงานที่ถูกต้องของพระเจ้ามีอยู่สามเรื่อง หนึ่งไม่ฆ่า ไม่ฆ่าสิ่งที่มีชีวิตนะไม่ฆ่าไม่ฆ่าแล้วเราก็ต้องมีเมตตาต่อกัน อันที่สองไม่ลัก ไม่ลักแล้วก็มีการแบ่งปันนี่เป็นของคู่คู่นะอันที่สามไม่ประพฤติผิดของรักของใคร่ของคนอื่นเราก็ต้องสำรวมของรักของเราดูแลของรักของเราให้ดีแต่อย่างนี้ปั๊บ โอกาสเรื่องการมีชู้สาวอะไรจะเกิดขึ้นไหมโยม มันก็ไม่มีนะ แล้วเรื่องชู้สาวนี่มีโอกาสฆ่ากันตายไหม
มี
ฆ่ากันตายเป็นคู่ๆเลยนะตายหมดเลยนะโยมไปดูเถอะนี่เรื่องใหญ่เลยนะนี่คือสัมมากัมมันโตแปลว่าการทำการงาน ถูกต้องถูกต้องคืออย่างนี้อันที่อันต่อไปก็คือสัมมาอาชีโวแปลการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องนี่คือต้องก็แปลว่าต้องประกอบอาชีพที่
ถูกต้องสุจริต
สุจริตเป็นอาชีพที่ต้องห้ามเราไม่ทำเช่นอาชีพอะไรบ้าง ค้ามนุษย์ห้ามเนี่ยค้าอะไรอีก ค้ายาเสพติดค้ายาพิษห้ามค้าอะไรอีกค้าอาวุธช่วยไปดูสิตอนนี้ประเทศไหนที่มีรายได้จากอาวุธอันดับหนึ่ง
ยาเสพติด
อเมริกาโยมรู้ทันทีเลยเห็นไหมเนี่ยนี่คือทำผิดนะเพราะโลกมันจึงไม่มีความสงบสุขอ่ามันต้องหยุดเรื่องของอาวุธตอนนี้สร้างมาอาวุธมาเลยอาตมาดูในในในคลิปที่มัน โชว์อะไรโยม โชว์การประดิษฐ์อาวุธใหม่ๆขึ้นมาเห็นแล้วเศร้าใจมากๆเลยนี่มันทุ่มเทพลังสมองไปคิดสิ่งเหล่านี้ออกมาและใช้ทรัพยากรมากไหมโยม
มาก
มหาศาลเลยแล้วเป็นสิ่งที่ทำลายล้างอย่างแท้ๆจริงๆเลยไม่เกิดประโยชน์อะไรกับมนุษยชาติใช่ไหมโยมมันบอกว่าสามารถจะยิงจากรัสเซียไปถึงอเมริกาได้ภายในห้านาทีอะไรเงี้ยอาตมานั่งหัวเราะเลยว่าเออนะเห็นไหมความสามารถของมนุษย์มันก็มีความภาคภูมิใจอย่างเงี้ยอ่ะนั่นก็คือเรื่องของอะไรสัมมาอาชีโวแปลว่า
อาชีโว อะไรชื่นชอบ
การเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง อ่า โยมเข้าใจไหม อ่าต่อไปก็สัมมา วายาโมหรือวายามะแปลว่ามีความภาคเพียรที่ถูกต้อง ความภาคเพียรถูกต้องมีอยู่สี่เรื่องมีอะไรบ้างโยม หนึ่ง เพียรที่จะ เพียรที่จะ ละสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นที่ตัวเราแล้ว ก็มีอะไรบ้างเพียรละออก ต้องให้รู้ว่าเรามีอะไรไม่ดีอยู่ในตัวบ้างเช่นติดบุหรี่ติดเหล้าอะไรจะไม่โยมเรารู้อะไรต้องสำรวจตัวเองแล้วละออกนะ อันที่สอง เพียรป้องกันป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอย่าให้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ยป้องกันด้วยละป้องกันอันที่สาม เพียรสร้างสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามเนี่ยเห็นไหมอะไรที่ดีที่งามที่ถูกต้องเพียรสร้างขึ้นมาและอันที่สี่เพียรทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามหรือเป็นกุศลนั้นให้มันเจริญงอกงามจนกระทั่งว่าสมบูรณ์นะสี่เรื่องความภาคเพียรเป็นเรื่องทางใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองสัมมาทิฏฐิกับสัมมา กัมมันโตหรือกัมมันตะเป็นเรื่องของปัญญา คือต้องเห็นถูกแล้วก็คิดถูกเป็นปัญญาอันที่สอง สัมมาวาจาสัมมา อาชีโอสัมมากัมมันโตสามสามข้อนี้เป็นเรื่องของศีลเห็นไหมโยมนั่นปัญญานี่ศีลปัญปัญญามาก่อนเวลาปฏิบัติก็ปัญญารู้ก่อนว่าอะไรผิดอะไรถูก
อืม ครับ
นะต่อไปก็ศีลคือควบคุมกายวาจาให้ถูกต้องไม่เบียดเบียนกัน
อืม อืม
นะต่อมาก็เป็นเรื่องของทางจิตตั้งแต่สัมมาวายาโมหรือวายามะแปลว่ามีความภาคเพียรถูกต้องนะเพียรละ
เพียร
นะเพียรป้องกัน
อืม
นะเพียรสร้างแล้วก็เพียรรักษาพัฒนาให้ดีขึ้น
ครับ
นะสี่อย่าง นะต่อไปก็เป็นสัมมา
สมาธิ
สติ
อืม
แปลว่า มีความระลึกชอบหรือก็มีรู้ตัวถูกต้องนั่นเองก็คือรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาที่เรากำลังทำอะไรกำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอย่างไรอ่านใจตัวเองได้นั่นคือการรู้ตัว
ความรับชอบ
สติแปลว่ามาเร็วทันเวลา
อาเร็วถึงเวลา
ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า be wise in time ถ้าดูหนังจีนเมืองภายในเคยเห็นไหม หนังจีนเมืองภายในเนี่ยเขาจะมี การฝึกอาวุธลับ
ครับ
และอาวุธลับจะมีเฉพาะตัว เช่นว่าพวกมีดสั้นพวกเข็มเงินเข็มทองหรือว่าจักรอย่างเช่นของไอ้ พระทิเบตจะมีจักรทองคำอะไรเนี่ยใช่ไหมโยมเคยเห็นไหมอ่าเนี่ยอาวุธลับเวลามามันมาเร็วไหม
ครับ อือฮึ เร็ว
เร็วมากเพราะถ้ารวมรับไม่ทันตาย
อืม
มันต้องมีสติที่เร็วมากๆเลยต้องเร็วกว่าอาวุธลับอีกเพราะฉะนั้นเวลาใครด่าเป็นไงโยม
อืม สติ
อ่าก็เหมือนกับที่พวกรับอาวุธลับมาพอเขาซัดมาปุ๊บเป็นไงยกมือขึ้นเลยชึบมานี่อยู่ที่นี้เองเห็นไหมเนี่ยเข็มเงินของลีมกโชรู้จักไหม
ครับ
เห็นไหมอย่างนี้รอดรอดอันนี้รอดแต่ถ้าเรารับไม่ได้ก็ตายเลยไม่รู้ว่าใครฆ่าและตายด้วยอาวุธอะไรก็ไม่รู้เลย
ครับ
นะเพราะเวลาใครด่าทำไมโยม
ครับ
ยกมือขึ้นเลยปุ๊บเอานี่อยู่นี่เองนั่นคือสติ มาเร็วเลยนี่สัมมาสติเห็นไหม
ครับ
เพราะสติมีหน้าที่สำคัญสองอย่างคือถอนความรู้สึกว่าชอบกับไม่ชอบในโลกออกให้ได้ สติ
อืม
เพราะการเจริญสติจึงต้องฝึก
ครับ อืม
ต้องฝึกเขาเรียกดูเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำกายร่างกายเราเนี่ยเห็นการเคลื่อนไหวของกายนะเห็นความรู้สึกในตัวเราเองที่เกิดขึ้นว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้จักความรู้สึกของตัวเองนี่โยมรู้ไหมตอนนี้มีความรู้สึกไงที่ฟังอาตมาอยู่เนี่ยนี่ต้องรู้เนี่ยนี่คือตัวสตินะต่อไปก็ เห็นจิตในจิตเห็นจิตตัวเองว่าจิตตัวเองที่เวลามันสงบเวลาไม่มีอารมณ์รบกวนเป็นยังไงเวลามีอารมณ์เป็นยังไงนี่ต้องอ่านใจตัวเองให้ได้นะ อันสุดท้ายคือเห็นธรรมในธรรมก็เลยเห็นปรากฏการณ์ในธรรมชาติทั้งหลายว่าเป็นเพียง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่กับที่เลยเหมือนกับลิงตัวหนึ่งที่มันจ้องจะเอาพระจันทร์ที่อยู่ในน้ำที่เป็นเงาอยู่
ดับไป อื
อ่าแต่ลิงไม่ยอมปล่อยมือเมื่อเราต้องการพ้นทุกข์แต่เราไม่ยอมปล่อยความรู้สึกว่าเป็นตัวกูเป็นของกู เราก็ไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็จะมีกรรมเพราะมันมีครู
ครับ
เพราะถ้าไม่มีครูก็สิ้นกรรมเลยพระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่ากรรมะขยังปัตโตผู้สิ้นไปแห่งกรรมเพราะไม่มีครู
สิ้นกรรม ครับ
เห็นไหมเนี่ยนั่นถ้าลิงปล่อยมือปั๊บเป็นไงโยม
ไม่มีใคร
มันก็ลงตูมไปในน้ำมันก็รู้เลยว่าพระจันทร์ที่มันอยากได้เป็นไง
ไม่มีจริง
แท้จริงมันเป็นเพียงเงาเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดในโลกใบนี้มันเป็นภาพลวงตาเขาเรียกเป็น illusion เป็นมายาทั้งสิ้นเลย ภาพลวงเท่านั้นแต่เราต้องทำหน้าที่ตามสมมุติบัญญัติโลกเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ทำหน้าที่กันไป ให้ถูกต้องด้วยนะนั่นคือเรื่องของสัมมาสตินะต่อไปก็ตัวสุดท้ายในมรรคแปดคือ สัมมาสมาธิ สมาธิก็แปลว่า
ตั้งมั่น
มีจิตตั้งมั่นชอบหรือถูกต้อง แสดงว่าเราต้อง มีความตั้งมั่นในการที่จะ ทำให้ หมดจาก กามารมณ์ที่เข้ามารบกวนจิตได้เขาเรียกวิวิตนะจากกามาจานิขมมะนี่หมายความว่าให้พ้นไปจากกามารมณ์ได้จิตเราพ้นไปจากกามแล้วกามไม่เข้ามารบกวนจิตของเราได้อีกจิตเราไม่ดำริไปหากามอีกแล้วนั่นคือตัวสมาธิเพราะคนเวลามีสมาธิปั๊บเรื่องของกามารมณ์เป็นไงโยม หายไปเลยเพราะกามารมณ์เป็น นิวรณ์ตัวหนึ่งที่เข้ามารบกวนจิต เป็นนิวรณ์ห้านี่ฮะดับเลยเพราะจิตเราก็จะพบอิสรภาพอย่างนี้นั่นคือตัว สมาธิเพราะสมาธิก็จะมองเห็นเลยตั้งแต่ จิตมันเข้าสู่สมาธิในขั้นต้นก็เรียกว่า ฌานฌานแปลว่าการเพ่งเป็นปฐมฌานมีปิติมีวิตกมีวิจารอย่างนี้มีหมดเลยแต่ พอ เลื่อนไปอีกจิตเรานิ่งต่อไปอีกพวกวิตกวิจารเนี่ยมันก็จะหายไปต่อไปก็เหลือแต่ปิติกับสุขนะและจิตที่มันวิเวกแปลว่าสงบ ก็อยู่ตรงนั้นเลยต่อไปปิติและสุขก็จะหายไปอีกเนี่ยที่เกิดขึ้นที่จิตเนี่ยเราเห็นการเกิดดับของจิตจิตของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายจิตของเราก็จะบริสุทธิ์ไปตามธรรมชาตินะมันจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะเขาเรียกว่ามีจิตที่เป็นปกติจิตที่อุเบกขาแปลว่าสงบแล้วก็วิเวกแล้วแลอยู่ไม่มีวิตกไม่มีวิจารไม่มีสุขไม่มีทุกข์เห็นไหมโยมเพราะสุขและทุกข์มันก็เป็นเพียง ความรู้สึกที่เข้ามากระตุ้นระบบประสาทเพราะฉะนั้นเราพบอิสรภาพจากสิ่งเหล่านี้หมดเลย นั่นก็คือ การเดินทางไปสู่พระนิพพานสุดท้ายเลยก็จึงเกิดผลอีกสอง องค์ประกอบก็คือทำให้เราเห็นแจ้งทั้งหมดเลยพอเห็นแจ้งปั๊บก็เกิด วิมุตติญาณแปลว่าเกิดการหลุดพ้นหลุดพ้นไปจากอะไรโยม หลุดพ้นไปจากสมมุติบัญญัติทั้งหมดเลย สมมุติบัญญัติในโลกมีสองอย่างคือ สมมติบัญญัติโลกนี่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเป็นตัวตนเป็นนั่นเป็นนี่นี่เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อกันอยู่กันอย่างไม่เบียดเบียนกันนะกับสมมุติบัญญัติธรรมเพื่อให้ละตัวตนบัญญัติธรรมจะไม่มองเป็นคนไม่มองเป็นสัตว์มองเป็นสักแต่ว่าธาตุ
โลกุตระ
เนี่ยแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็จะประกอบด้วยธาตุหก
ครับ
ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและวิญญาณธาตุเขาเรียกธาตุหก
น้ำลมไฟ ครับ
แต่ธาตุเหล่านี้มาประกอบกันเข้าอย่างมีเงื่อนไขพอถึงวันหนึ่งมันก็จะต้องแตกสลายหายไปไม่มีตัวตนที่แท้จริงเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างนี้
ครับ ครับ
ตั้งแต่สเปิร์มพบกับ
ไข่
ไข่ปุ๊บเดียวปฏิสนธิวิญญาณเขาเรียกว่า fertilization แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆไม่มียี่ห้อว่ายี่ห้ออะไรจะชื่ออะไรเรามาใส่กันทีหลัง
อืม
โดยสมมุติบัญญัติโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายเพียงแต่เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในกระแสของธรรมชาติล้วนๆเพราะฉะนั้นเราก็ถอนความรู้สึกเป็นตัวเราออกเสียได้เราก็หมดปัญหาอีกแล้ว
ก็ธรรมชาติ ครับ
นั่นนะโยม นั่นคือเรื่องของ สัมมาวิมุตติเพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมกันแล้วก็กลายเป็นความถูกต้องที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติเดินทางอยู่เขาเรียกว่าสัมมัตตะสิบ
ธรรมชาติ
แปลว่าความถูกต้องสิบประการคือหนึ่งเห็นถูกต้องสองคิดถูกต้องสามพูดจาถูกต้องสี่ ทำการงานถูกต้องห้าเลี้ยงชีวิตถูกต้องหกมีความภาคเพียรถูกต้องเจ็ดมี การระลึกถูกต้องเจ็ดแปดมีสมาธิถูกต้องคือความตั้งใจมั่นชอบถูกต้องเมื่อทำครบความถูกต้องแปดอย่างก็จะมีผลตามมาสองอย่าง คือสัมมา ญาณะแปลว่าการรู้แจ้งที่ถูกต้องแล้วแล้วก็จะเกิดสัมมาวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นไปจากสมมุติทั้งหลายไม่เป็นอะไรอีกแล้วพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่เป็นอะไร ถามว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านอยู่ที่สุญญตาวิหารสุญญตาแปลว่า
ว่าง
ว่างวิหารแปลว่าที่อยู่ที่อยู่ของท่านคือความว่างมีพราหมณ์ไปถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นอะไรเป็นยักษ์ใช่ไหม เป็นมนุษย์ใช่ไหมเป็นเทวดาใช่ไหมเป็นคนธรรพ์ใช่ไหมพระเจ้าบอกฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ให้เรียกฉันว่าพุทธะเพื่อใช้ในการสื่อความเท่านั้น ท่านไม่ได้เป็นอะไรเพราะไม่เป็นตายไม่โยม เมื่อไม่เป็นมันก็ไม่ตายเพราะมันไม่มีเป็นอ่ะเมื่อไม่เกิดจะมีแก่ไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติปัจจยา ชรามรณัง ชาติแปลว่าเกิด ชาติปัจจยาแปลว่าการเกิดนั่นแหละเป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุที่ทำให้เราต้อง ชราแปลว่าแก่ เมื่อไม่แก่แล้วก็เป็นปัจจัยให้ ต้องตายเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายและการเกิดทางร่างกายเป็นเรื่องของ ธรรมชาติแต่การเกิดทางจิตเป็นเรื่องความโง่ของจิต เพราะถ้าจิตมันไม่เกิดเป็นตัวเราพับมันก็ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายนี่คืออมตะธรรมชั้นสูงสุดที่พระพุทธเจ้าท่านออกไปค้นหาแล้วก็ค้นพบเราเป็นชาวพุทธถ้าไม่รู้เรื่องนี้เป็นไง ก็เสียดายที่เราเกิดมาแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้ความจริงพระพุทธเจ้าท่านสละ ออกไปบวชตอนที่เป็นเจ้าชายนั้นเขาเรียกพระโพธิสัตว์ นะเพราะท่านมีปัญหาเรื่องอะไร เพราะท่านกลัวเรื่อง ว่าจะต้องแก่ว่าจะต้องเจ็บว่าจะต้องตายจึงต้องออกไปค้นหาว่าทำยังไงให้ ไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายนั่นคืออมตะเพราะการที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็ต้องหยุดอะไรโยม
ยังไม่เจ็บไม่ตาย หยุดเกิด
หยุดการเกิดให้ได้ หยุดการเกิดทางไหน ทางใจการเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเราก็เรียกอัตตาหรืออัตตนิยาตัวนี้นั่นคือคำสอนทั้งหมดของพุทธศาสนา เนี่ยเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทำคนดิบสันดานดิบแบบสัตว์เขาเรียกว่าสัญชาตญาณให้กลายเป็นคนดีมีศีลธรรมอยู่ในสังคมอย่างไม่เบียดเบียนกัน และคนที่เป็นคนดีแล้วยังมีความทุกข์ในใจอยู่ท่านจึงพัฒนาคนดีให้กลายเป็นอริยชนเป็นคนประเสริฐแปลว่าวางความรู้สึกเป็นตัวตนออกไปได้มันก็จะพ้นทุกข์เลยนะพระเจ้าทำคนดิบให้กลายเป็นคนดีและทำคนดีให้กลายเป็นคนประเสริฐ เรียกว่าทำปุถุชนให้กลายเป็น
อริยชน
กัลยาณชนทำกัลยาณชนให้เป็นอริยชนนะโยม นี่คือธรรมะทั้งหมดแล้ว เนี่ยโยมมาที่นี่เพียงแป๊บเดียวโยมรู้ธรรมะทั้งสิ้นเลยนี่คือความรู้ต่อไปสิ่งที่โยมจะต้องทำคือ ต้องลงมือปฏิบัติตามที่อาตมาชี้ไปแล้วว่าสิ่งแรกทำความเห็นให้ถูกอย่าไปหลงว่าดีใจคือความสุขนะนั่นเห็นผิดเห็นไหมเห็นให้ถูกว่าทั้งดีใจเสียใจทุกหมดมันต้องรักษาใจให้ดีให้สงบใจที่สงบนั่นแหละคือความสุขสูงสุดแล้ว นะ โยมเข้าใจไหมนี่คือธรรมะทั้งหมดแล้วท่านพระเจ้าพอรู้ปั๊บท่านก็เรียบร้อยเลยหมดปัญหาแล้วก็ไปทำให้คนทั้งโลก พ้นไปจาก การแก่การเจ็บการตายเพราะทำให้คนหยุดการเกิด พอเกิดความเป็นตัวตนปั๊บเป็นไงมันก็จะเห็นแก่ตัวพอเห็นแก่ตัวก็จะเกิดการเบียดเบียนกันเห็นไหมโยมอันนี้พอเราไม่เห็นแก่ตัวเพราะตัวมันไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เบียดเบียนกันอยู่กันอย่าง
สงบสุขเกื้อกูล
เกื้อกูลอยู่กันอย่างช่วยเหลือมีน้ำใจใครอ่อนแอก็ช่วยกันใครมือยาวก็
อืม
สาวได้แล้วมาแบ่งให้คนมือสั้น
อืม
ไม่ใช่สาวได้แล้วสาวเอานะโยมนะ
ครับ
อย่างนี้ อ่า คงชัดเจนแล้วนะนะตอนนี้ก็พูดมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว
ครับ
โยมบันทึกไว้ก็ลองไปฟังดู
ได้ครับ
จะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง
นะครับ
ธรรมะแบบนี้เป็นธรรมะง่ายแต่เข้าใจได้และจะเกิดผลจริงถ้าโยม ลงมือปฏิบัติเพราะบอกแล้วว่าธรรมะเป็นสันทิฏฐิโกผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็เกิดผลเดี๋ยวนี้เหนือกาลเหนือเวลา เอหิปัสสิโกเรียกคนอื่นให้มาดูก็ได้ว่าเป็นอย่างนี้แหละธรรมะนะ นะโอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวให้มีอยู่ในตัวนะแล้วก็ ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตัว นี่อาตมาไม่รู้ในใจโยมโยมรู้อะไรบ้างไม่รู้แต่โยมต้อง รู้ตัวเราเอง อย่างนี้ เข้าใจนะ
นะครับ
นี่ เด็กๆนี่เก่งมีบุญมากเลยได้ฟังธรรมะ เนี่ย ฟังธรรมะจากพระอริยเจ้าแล้วก็น้อมธรรมะนั้นเข้ามา
อือฮึ
พิจารณาในใจให้แยบคายนะแล้วก็พยายามฝึกฝนอบรมจิตปฏิบัติไปตามนั้นนะในที่สุดเราก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้ ฟังธรรมจากท่านนั่งใกล้ท่านเอาธรรมะมา พิจารณาให้แยบคายและปฏิบัติตามอย่าดื้อรั้นถ้ายังดื้อรั้นทำไปตามความเห็นเดิมเราก็จะไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ เราก็จะวิ่งไปหา สิ่งที่ชอบหนีสิ่งที่ไม่ชอบ และเราก็จะหนีไม่พ้น เพราะสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบคือ สิ่งเดียวกัน อ่าเพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดอย่างนี้ท่านเขาจึงเรียกว่าอะไรโยม เรียกโลกธรรม
รูปธรรม
โลกธรรม สรรเสริญ กับนินทามันก็ของคู่กันโยมทำสิ่งเดียวกันคนหนึ่งมันสรรเสริญอีกคนหนึ่งมันนินทาก็ได้คนที่สรรเสริญคือคนที่ได้ประโยชน์คนที่นินทาคือคนที่
นินทา เสียประโยชน์
เสียประโยชน์เห็นไหมโยมทำสิ่งเดียวนะอ่านั่นคือเรื่องของโลกเป็นอย่างนี้ อืม ชัดเจนนะโยมนะ
จะผมขอลา
อ่า
ต้องเดินทาง
อ่าอย่าลืมหายใจยาวรักษาใจให้ดีนะเสร็จแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
อนุโมทนาด้วยทุกคนที่ฟัง
อืมครับ
อืมนู่นใช่ไหมอยู่ไกลๆคงได้ยินนะ
ครับ
อืม